ช็อปรับผลิตเสื้อยืดโปโลคอเกมเสื้อกีฬางานปักงานสกรีนพิเศษทุกชนิดนะครับโดยคุณหนึ่งศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปดสองสองเก้าห้าสี่นะครับและเจ๊ปุ๊กศูนย์เก้าสองห้าห้าหกสองสองห้าเก้าแอทไรโนช็อปนะครับปากซอยจุฬาสิบสองครับ
เดินเกมรุกต่อครับวัชรพล ความรวดเร็วนะ โต้ขวาครับขวาขึ้นไป บนยังนิ่งๆนะครับ ไปปักด้วยซ้าย ลูกแบบนี้โดนเลยครับ แทงหน้าไว้ นี่ครับเริ่มจะออกฤทธิ์มากขึ้นกับหนึ่งอุบลยกนี้
เดินเร็วขึ้นแล้วครับ วัชรพลเองก็เดินเร็ว หนึ่งอุบลครับแม่ พยายามจะเด้งตีครับได้ไม่ได้ครับกรรมการดอนชัยแยกออกมาก่อนอ่าครับครึ่งทางแล้วครับ สะเดาสงขลาหรือว่าสีคิ้วโคราชครับ มาเจอกันที่เชียงราย ปกติลำปางหนาวมากวันนี้เชียงรายก็หนาวหนาวครับคุณพิเชษฐ์
อากาศกำลังมาคนที่ชอบความเย็นครับนี่ครับตอนนี้ต้องมาครับ เชียงรายเจ้าเอาแทงเข่าซ้ายจิ้มซ้ายทีหนึ่งมัดขวาคืนไปทีหนึ่งเอาดูในครับล็อกในเด้งด้วยขวาไม่ได้ครับแหมมีครับลูกแก้ลูกกันในเสียบ ไล่แขน
วัดแสงแก้วโพธิญาณ บารมีของคู่บาโอ้โหงัดศอกเข้าไปเอาครับคนล่างมีสับคนหนึ่งมีเสียบเดี๋ยวเป็นเรื่องครับพี่หมอคนนี้เตรียมตัว เสียบอีกแล้วโอ้โห แข้งและคา วางขวาอีกดอกซ้ายขึ้นไปขวามา โอ้โหเข้มข้นเลยครับคนละดอกคนละตีนคนละทีครับคุณพิเชษ
เดินเกมลูกต่อครับวัชรพลให้ศอก แม่ลูกนี้เฉียดปลายคางไปนิดนึง หนึ่งบนสาดซ้ายไล่แขนกระแพงหน้าไว้ติดในกรรมการดอนชัยแยก
แต่เกมกำลังสนุกในทีเดียวครับแลกแข้งกันแล้วครับตอนนี้หนึ่งอุบล จะทำทีเด็ดเก้าเก้าครับสาดด้วยแข้งขวานะครับมาสาดยาวขวายาวขวามามีซ้ายด้วยนะครับสองแข้ง
โอ้โห
วัชรพลในล้วนๆวัชรพลเดินเกมระยะประชิดนี่ครับแข้งขวานอกกับในครับอ้าวแข้งของซ้ายแม่มีโต้นะครับหนึ่งอุบลยกนี้นะครับยกนี้ยกสำคัญ
อ่า เอาครับลำบอลลำครับลำบอลลำครับพี่น้องชาวเหนือโชดบางแสนทนไม่ไหวแล้วครับลุกไปเชียร์แล้วจัดไปจัดไปเอาแล้วคนละที โอ้โห เชษทุกว่าปรบมือใหญ่เอาชอบใจมา มากลางเวทีอาจารย์ดอนชัยลากออกมาฟาดคนละที แม่สมศักดิ์ศรีเลยครับคู่เอก
วัชรพลโอ้โห ซ้ายซ้ายแล้วขาไล่แขนขึ้นมา ตัดล่างโอ้โหแข้งขวาสวยมากครับตรงนี้ มีตัดล่างครับแล้วก็ขวาบนครับ
เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับคู่นี้สวยงามครับอาวุธทั้งคู่ เอาละครับเดินเร็วขึ้นแล้วครับวัชรพล คู่วัชร พลครับ แต่ว่าสะเดาสงขลาส่งเข้าประกวดเรื่องเสียเดิมแต่ตักให้ให้ลุ้นครับโอ้เอาจนได้ครับหนึ่งอุบล แม่ตาตีตีแต่ว่ามีลูกทีเด็ดครับ มีให้เสียศูนย์อ่ะครับไปสวนกับแทงซ้าย ต้องเดินให้เร็วแล้วครับทั้งคู่ต้องขยันครับคุณพิเชษ
เอาละครับ เกมเข้มข้นสุดๆครับตอนนี้ วัชรพลขยับมาตัดขวาออกปลายคางแม่ไปปลายมาไปนิดนึงอ่ะซ้ายมาเกี่ยวขึ้นไหมได้ไหมหมัดขวาอ่ะลงล่างหนึ่งบนล็อกไว้ล็อกไว้ แหมแล้วครับวัชรพลเร่งนะ แหมมีตีด้วยซ้ายครับดูใน ข้อร่างกายจะแข็งแรงกว่ากัน
แต่เกมสนุกเลยทีเดียวครับตอนนี้เฮียตีนี่อัดฉีดให้กับหนึ่งอุบลนะครับครึ่งแสนแล้วครับเตรียมเอาแต่แข้งขวานะครับวัชรพลต้องเดินให้แบบสุดแล้วนะครับไปขวาไปทีครับแต่คืนมาครับตอนนี้หนึ่งอุบลจะเอาโอ้โห
เต็มหน้าอกก็สนุกนะครับอย่างนี้อ่าประเภทพอแล้วพอแล้วอย่าเพิ่งมีครับทำได้ทำไปเลยครับคุณพิเชษ
ทำได้ทำครับอย่าหยุดอย่าหยุดยั้ง ขวาไม่ได้เสียบซ้ายกระแทกหน้า หันทางซ้ายคืนขึ้นข้อขึ้นเข่าดูในครับ เอาละครับเกมตอนนี้ถือว่าเดือดมากๆครับอยู่ในช่วงปลายยกสี่คุณเชื้อชาติเชิญครับ
อ่าครับมันอย่างเดียวครับ โชติบางแสนมาเชียร์บางแสนนะครับแต่ว่าตอนนี้สิงห์มาวินกันแล้วโอ้โหอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับบัตรมวยมันเป็นไปได้ทุกอย่างแต่ล็อกเอวโอ้ตากล้องผมระวังตากล้องผมระวังครับระวังลูกหลงตากล้องโดนน็อกนี่ไม่มีรางวัลพิเศษนะ
จังหวะเข้าไปนะครับไปลงล่างครับหนึ่งอุบล ดูครับ ดูข้างขวาแต่ไปตามแต้ม ขวาโต้หนึ่งอุบล วัชรพลครับตอนนี้วัชรพลต้องเดินให้สุดนะครับเข้าไปขวาบางทีครับเกี่ยวไปแต่ดูจังหวะโต้แข้งขวาโอ้โห
เดี๋ยวเราคืนมาคืนด้วยซ้ายครับในครับแทงไปขวาทีหนึ่ง
นี่ครับไม่มีอะไรสนุกเกินกีฬามวยไทยแล้วครับถ้าเป็นไปโคราชครับ
เบียด
เมืองมวยเมืองกีฬาทั้งคู่ประเทศไทยก็มีทุกค่ายทุกมุมนะครับจบแล้วครับมิตรภาพรอยยิ้มเป็นเพื่อนกันครับ ดอนชัยชาชิครับบนเวที พร้อมแล้วก็เดินเก็บใบคะแนนได้เลยครับ ไปทางไหนครับ อ่าครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับคุณเปียกี้เชิญครับไปมุมไหนครับใบแรกครับ
ใบแรกนะครับจากทางด้านของกรรมการอรุชารามันทองอู่ครับใบที่สองครับสมานเทียมดี และสุดท้ายนะครับวัชระเดชาหันไปทางฝ่ายแดงนะครับ วัชรพลสิงห์มาวินนะครับก็เรียกว่าได้รับชัยชนะในปีนี้นะครับมาเริ่มศักราชใหม่นะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
โชติบางแสนกระโดดตัวลอยครับรวมถึงทองขาว